20 บาทค่ะ อ้าว
Happy birthday นะพี่สาว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ตื่นตื่นตื่น
เราจะเป็นแนวผีไม่ได้ งั้นเราต้องแก้บทแล้วแหละ งั้นเอาแนวจิตอาสาไหม นี่ไง เรามาจัดให้มันเป็นระเบียบกันไหม
ได้
นี่ไงน้ำยังไม่ปิด ปิดเลยก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ทำไมขยะเขาทิ้งเรี่ยราดเนี่ย เก็บกัน เราไม่ถูเถอะ เราถูให้สะอาดเรียบร้อย เฮ้ย ครู ครูถือของ เราไปช่วยกันไหม
ครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
อ๋อ ครับ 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 ไป ไปห้องธุรการ
เฮ้ย ทำไมห้องนี้เขาไม่ยกเก้าอี้กันนะ เวลาไปเรียน เราช่วยกันยกกันเถอะ เฮ้ย เขาลืมปิดพัดลมนี่นา เฮ้ย เขาก็ลืมเช็ดกระดาน มาช่วยเช็ดเร็ว เอาเก็บไว้ ฝุ่นก็เยอะ ก่อน เช็ดกัน ก่อนเอาสวิตช์ลำโพงลงด้วย เฮ้ย ทากับบาจัด โอ้ ชีวิต เฮ้ย เอาเห็นไหมล่ะ ขยะก็เยอะแต๊เยอะว่ะ เก็บก่อนห้อง
ค่ะ เชิญค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณ ขอบใจมากค่ะ โอเคครับ โอเคค่ะ
ครูลำบากอยู่ ครูครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
นี่ครูกำลังแกะสติกเกอร์พอดีเลยนะ ถ้าว่างก็มาช่วยกันแกะ นี่เลย
โอ้ การทำความดีมันสนุกจริงๆ เลยเนาะ <laughs>